รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนังเหมือนเราสองคนครับชายเพราะเราสองคนนั้นจะช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ
ครับ เรามาเจอกันเป็นประจำทุกคืนวันเสาร์ทางช่องจี
ใช่ครับ
เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า อย่างนี้นั่นเองนะครับ และเช่นเคยครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากพูดคุยกับพี่เฮนรี่หรือชายนะครับ หรือว่าที่สำคัญครับ อยากจะร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆของทางรายการเรา เข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Facebook อย่างเป็นทางการของเรานั่นก็คือ Movie Guru ที วี Show ครับ
แน่นอนครับ คุณผู้ชมครับชายครับเข้าสู่ช่วงแรกของรายการที่ทุกคนรอคอยกับช่วง เอส เอฟ News ซึ่งเราก็จะมีการอัปเดตข่าวสารและโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับ ฝากให้กับแฟนๆ เครือโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ นะครับ ถึงแม้ว่าช่วงนี้นะครับ ทุกคนโดยเฉพาะคนกรุงเทพและทั่วประเทศเนี่ยค่อนข้างกังวลกับการระบาดระลอกใหม่ของโควิด สิบเก้า เราต้องยอมรับอย่างว่าตอนนี้คนไทยเราเนี่ยมีภูมิละภูมิในการระมัดระวังตัวเอง แต่ในเวลาเดียวกันมีหลายคนก็รู้สึกเป็นกังวลว่าเอ๊ะถ้าเราเข้าไปในโรงหนังมันจะมีมาตรการอะไรไหมทางเครือโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ ยืนยันณที่นี้ในช่วง เอส เอฟ News ว่ามีครับ มีมาตรการที่ทำให้ทุกคนอุ่นใจได้เลยนะครับ ว่าทาง เอส เอฟ นั้นคำนึงถึงความปลอดภัยและความสบายใจ มาตรการทุกอย่างเนี่ยเป็นมาตรการยกระดับการรักษาถึงความปลอดภัยของสุขภาพของผู้เข้าชมภาพยนตร์อย่างแน่นอนครับ
แน่นอนครับ และนอกจากนั้นเนี่ยนะครับใครที่ยังสนใจของขวัญที่จะมอบให้ตัวคุณเอง หรือว่าเพื่อนๆ หรือว่าคนพิเศษที่รักหนังเหมือนเราสองคนเนี่ยนะครับทาง เอส เอฟ ก็มี New Year Gift Pack สำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาฝากกันด้วยนะครับ มีรายละเอียดยังไงไปชมกันได้ในช่วง เอส เอฟ News ของเราครับ
ช่วง เอส เอฟ News คุณผู้ชมอุ่นใจได้เลยนะครับ ว่าเราจะปลอดภัยเมื่อไปดูหนังที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ เพราะเขามีมาตรการทำความสะอาดโรงภาพยนตร์ทุกเรื่องทุกรอบอย่างสม่ำเสมอ ที่บริเวณจุดจำหน่ายบัตรชมภาพยนตร์จะมีบริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือทุกจุดสัมผัส และทำความสะอาดทุกจุดสัมผัส เช่น จุดจำหน่ายบัตรชมภาพยนตร์อัตโนมัติ โดยมีน้ำยาฆ่าเชื้อทุก สามสิบ นาทีกำหนดจุดรอคิวระยะห่าง หนึ่ง เมตร ส่วนบริเวณที่นั่งพักคอยหน้าโรงภาพยนตร์จะจัดที่นั่งแบบเว้นระยะห่างและภายในโรงภาพยนตร์ทางโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ นั้นยังขอความร่วมมือลูกค้าทุกท่านสวมหน้ากากอนามัยและตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าชมภาพยนตร์พร้อมทั้งมีการดูแล ระบบปรับอากาศในโรงภาพยนตร์ให้มีอากาศถ่ายเทอยู่เสมอ ทำการอบโอโซนภายในโรงภาพยนตร์ทุกวันหลังปิดให้บริการ นอกจากนั้นยังมีการทำการพ่นสเปรย์ฆ่าเชื้อในโรงภาพยนตร์และเปลี่ยนผ้ารองศีรษะที่เก้าอี้ทุกรอบฉาย กำหนดระยะห่างของการนั่งชมภาพยนตร์แบบมี physical distancing ที่เหมาะสมคือนั่งได้สูงสุด สอง ที่นั่งติดกัน โดยเว้นระยะห่างถึง สอง ที่นั่งด้วยกันนะครับ บริเวณจุดจำหน่ายป๊อปคอร์นและเครื่องดื่มมีบริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือบริเวณจุดจำหน่ายและกำหนดจุดรอคิว ระยะห่าง หนึ่ง เมตร ใช้ถาดรับเงินและทอนเงินเพื่อลดการสัมผัส และยังมีการทำความสะอาดพื้นที่อุปกรณ์และทุกจุดสัมผัสด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทุก สามสิบ นาที บริเวณห้องน้ำมีการกำหนดจุดในการเว้นระยะห่างการใช้อ่างล้างมือและโถปัสสาวะ โดยมีการกำหนดจุดรอคิวในการใช้บริการห้องน้ำระยะห่าง หนึ่ง เมตร เช่นกัน และยังมีการทำความสะอาดและฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทุก หนึ่ง ชั่วโมง พร้อมกับการทำความสะอาดทุกจุดสัมผัสทุก สามสิบ นาที เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าอุ่นใจในการใช้บริการโรงภาพยนตร์ได้เลยว่าจะปลอดภัยเพราะ เอส เอฟ ดูแลด้วยใจ
นอกจากนี้ครับ เอส เอฟ และโค้กมอบความสุขและความคุ้มค่า ต้อนรับช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยชุด เอส เอฟ Coke New Year Gift Pack สองพันยี่สิบเอ็ด ภายในแพ็คนะครับ ประกอบไปด้วย Premium Bag หนึ่ง ใบ บัตรสมาชิก เอส เอฟ Plus ลาย Coke Limited Edition และ Jacket Card ที่มาพร้อมกับสิทธิประโยชน์มากมายภายในบัตร ทั้งบัตรชมภาพยนตร์จำนวน ห้า ที่นั่ง น้ำอัดลมขนาด สี่สิบสี่ ออนซ์จำนวน ห้า แก้ว และสิทธิ์สมัครแพ็กเกจโปรตามเจนจำนวน หนึ่ง สิทธิ์ ในราคาพิเศษ สิทธิประโยชน์เพียบขนาดนี้คอหนังต้องไม่พลาดนะครับ หาซื้อกันได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ ทุกสาขาที่ร่วมกิจกรรม เช็ครอบฉายซื้อตั๋วหนังง่ายๆที่แอปพลิเคชัน เอส เอฟ Cinema หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอฟ ซีนีมา ดอท คอม และ Facebook Fanpage เอส เอฟ Cinema รีบๆมาดูที่ เอส เอฟ เพราะโปรดีๆรอคุณอยู่อีกเพียบ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงข่าวคราวการอัปเดตในวงการภาพยนตร์เนี่ยนะครับเรามีข่าวสำหรับผู้ที่อยากจะเดินทางไปเที่ยวที่สวนนงนุชพัทยาครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเขายังเปิดอยู่หรือเปล่านะครับ
ใช่ครับ อ่า
เขาฝากข่าวมาแล้วนะครับว่าเปิดให้บริการทุกวันครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานั่นเองและคุณผู้ชมเนี่ยนะครับสามารถที่เข้าไปเที่ยวชมสวนได้อย่างมั่นใจเลยเพราะว่าเขามีการฉีดพ่นแอลกอฮอล์นะครับรวมไปถึงการให้บริการล้างมือหลายจุดทั้งสวนเลยทีเดียวและทำความสะอาดรองเท้าก่อนบริเวณทางออกด้วยนะครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ทุกๆจุดที่เป็นจุดสำคัญนะครับ เขามีการคัดกรองอย่างเคร่งครัด ตรวจวัดอุณหภูมิ แล้วก็เช็คอินไทยชนะนะครับ แล้วก็ใช้เจลล้างมือ ทุกขั้นตอนนั้นเป็นไปตามมาตรการของสาธารณสุขเขานะครับ เพราะฉะนั้นอุ่นใจได้นะครับ เข้าสวนนงนุช รับประกันได้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเขาเตรียมการไว้อย่างเคร่งครัดนะครับ แม้แต่เว้นระยะห่างเวลาเราเดินในสวนเราบอกว่าที่เปิดมันจำเป็นต้องเว้นจำเป็นต้องเว้นเช่นกันครับเพราะว่าบางทีมีการพูดคุยกันสนทนากันบางทีเด็ก
จำเป็นครับใช่ครับ
ๆ ก็อาจจะมีการตะโกนเห็นไดโนเสาร์แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ อย่ากาดตกใส่หน้ากากกัน แล้วก็หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์สถานที่ที่เขามีจุดคัดกรองก็จะมีที่มีสบู่ให้ล้างมือเช่นกันครับ
ใช่ครับ ช่วงนี้มาถึงช่วงของการอัปเดตข่าวสารต่างๆในวงการภาพยนตร์กันบ้างนะครับ ในช่วง Movie Guru Highlight ของเรานะครับ ยังคงอัปเดตข่าวสารต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างหนังใหม่ๆที่ยังไม่ได้เข้าฉาย รวมไปถึงเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับ รวมไปถึงคลิปเด่นๆประจำสัปดาห์นี้นั่นเองครับ
หากผู้ชมพร้อมนะครับ เราสองคนก็พร้อมเช่นกันไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้แล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Highlight ของเราครับ ช่วง Movie Guru Highlight
คอหนังแอคชั่นคงไม่พลาดแน่นอนนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Mortal Kombat ฉบับสร้างใหม่โดยมีเจมส์วานมารับหน้าที่ผู้อำนวยการสร้างครับ ซึ่งทาง Warner Brothers นะครับได้เผยภาพตัวละครต่างๆที่มีความสำคัญในเรื่องให้เห็นกันเป็นน้ำจิ้มก่อนที่จะได้ชมตัวอย่างกันแล้ว ส่วนภาพยนตร์นะครับก็จะได้ฉายประมาณกลางเดือนเมษายนนี้ แฟนๆของวิดีโอเกมจะได้เห็นทั้งตัวละครและการต่อสู้ที่รู้จักกันดีนะครับแต่ในฉบับภาพยนตร์จะมีตัวละครใหม่ที่ไม่อยู่ในเกมด้วยอย่างโคลยังนะครับตัวเอกของเรื่องที่รับบทโดยลิวิสแทนเขาจะเป็นนักชก เอ็ม เอ็ม เอ นะครับที่จะมาฝึกวิทยายุทธเพื่อต่อสู้กับศัตรูจาก Outworld โดยมีจักรวาลเป็นเดิมพัน เขาจะต่อกรกับพวกมันยังไงไปติดตามกันให้ได้นะครับในโรงภาพยนตร์ครับ ใครที่เป็นแฟนหนังแฟนตาซีนะครับที่สร้างจากวรรณกรรมคงจะจำกันได้ใช่ไหมครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Charlie and the Chocolate Factory ในเวอร์ชันของการกำกับของทิมเบอร์ตันที่ฉายเมื่อปี สองพันห้า และได้จอห์นนี่เดปมาแสดงเป็นวิลลี่วองกาเจ้าของโรงงานช็อกโกแลตคราวนี้ครับ ทาง Warner Brothers ก็สนใจเรื่องราวของเจ้าของโรงงานช็อกโกแลตคนนี้อยู่นะครับจึงใช้เวลาเกือบ ห้า ปี ในการพัฒนาการสร้างภาพยนตร์ภาคต้น ที่มาของวิลลี่วองกาว่าเขากลายมาเป็นเจ้าของโรงงานนี้ได้ยังไงนะครับโดยได้ผู้กำกับอย่างพอลคิงจากเรื่อง Paddington ทั้งสองภาคมากำกับภาพยนตร์ และอาจจะได้เดวิดเฮแมนนะครับผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ชื่อดังจาก Harry Potter และ Once Upon a Time in Hollywood มาดูแลภาพยนตร์เรื่อง Willy Wonka สำหรับกำหนดการฉายก็คือ สิบเจ็ด มีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม ครับ แต่บทของวิลลี่วองกาวัยหนุ่มก็ยังไม่ได้เปิดเผยนะครับว่าจะเลือกนักแสดงคนไหนมา ซึ่งล่าสุดครับก็มีข่าวว่าอาจจะเป็นทอมฮอลแลนด์หนุ่มสไปดี้คนล่าสุด หรือทิโมธีแชลาเม่นะครับดาวรุ่งพุ่งแรงจากเรื่อง Dune ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่จะเข้าฉายในปีนี้ก็ได้นะครับคงต้องติดตามข่าวกันต่อไปว่าใครจะมาแรงแซงโค้งในบทนำของวองกาครับ
Let's get a move on, kids.
Good afternoon.
มาปิดท้ายกันด้วยตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องใหม่นะครับ เรื่อง The World to Come ผลงานของ Mona Fastvold The World to Come ครับเป็นภาพยนตร์ดราม่าเรื่องราวความรักของหญิงชาวไร่สองคนครับที่แอบคบกันหลังจากที่ต่างคนต่างให้คำปรึกษาเรื่องของชีวิตคู่ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับฉายเปิดรอบปฐมทัศน์โลกไปแล้วนะครับใน Venice International Film Festival ครั้งที่ เจ็ด สิบเจ็ด เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วครับ โดยได้รับรางวัลชนะเลิศ Queer Lion ครับ และจะได้ฉายในวงกว้างต้อนรับวันแห่งความรักในเดือนกุมภาพันธ์ที่สหรัฐอเมริกาครับ ยังมีการร่วมสนุกกับคำถามจากเรื่อง Wonder Woman หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ด้วยนะครับ เพียงตอบมาว่านักแสดงชายคนใดที่รับบทเป็น Max Lord ในเรื่อง Wonder Woman หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ และเป็นที่รู้จักจากบทสายลับหน่วยปราบปรามยาเสพติดฮาเวียร์ เพนยาในเรื่องนาโคส สาม ฤดูกาลแรก ผู้โชคดีจะได้รับของรางวัลก็คือ comic Wonder Woman หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ จำนวน ห้า รางวัล หากท่านใดสนใจนะครับมาร่วมสนุกกันได้ทาง Facebook อย่างเป็นทางการของเรานั่นก็คือ Movie Guru ที วี Show ครับ
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ
I can save today, but you can save the world.
วันนี้
One day, you will become all that you dream of and more. And everything will be different. This world is not ready for all that you will do.
Wonder Woman หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ วันนี้ในโรงภาพยนตร์ และในระบบ IMAX โฟร์ ดี เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ดี Screen X
สนับสนุนโดย Santa Fe
เข้าสู่ช่วงที่ สองของรายการเราแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ในช่วง Movie Guru Focus ของเรานั่นเองครับ
ถูกต้องครับ
วันนี้เราจะไปโฟกัสกันที่ตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่อง Jiu Jitsu นั่นเองนะครับเป็นแนวแอคชั่นไซไฟที่มีจาพนมครับ
ได้ครับ
มาร่วมแสดงกับนิโคลัสเคจแล้วก็อเลนมูซี่นั่นเองนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยนะครับเราจะได้เห็นผลงานของจาพนมในการแสดงในภาพยนตร์ต่างประเทศหลายเรื่องมากเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับ
Monster Hunter ใช่ไหมครับที่เราเคยพูดถึงไปแล้วนะครับรวมไปถึงเรื่อง Jiu Jitsu นั่นเอง และไม่ใช่แค่นั้นครับเดือนหน้าครับยังมีเรื่อง Detective Chinatown สาม ที่จะมาฉายต้อนรับช่วงตรุษจีนด้วยล่ะครับ
ส่วน นิโคลัส เคจเราสองคนค่อนข้างคุ้นเคยกับภาพยนตร์ระดับดราม่าที่เข้าชิงรางวัลออสการ์แต่ทุกวันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าถึงแม้เขาอาจจะไม่ได้มีภาพยนตร์เข้าชิงออสการ์แนวดราม่าแล้ว เขายังมีผลงานมากมายเลยนะ
ตลอด
โดยเฉพาะพวกหนังแอคชั่น thriller suspense thriller หนังตำรวจ แต่เที่ยวนี้ในหนังเรื่องยูยิสุเนี่ยเขารับบทเป็นปรมาจารย์ที่มีความเลิศและมีความช่ำชองในศิลปะการต่อสู้ ซึ่งเขามาสอนให้กับกลุ่มมนุษย์ที่ต้องไปปะทะกับเอเลี่ยน
ซึ่งจิวจิตสูนะครับหรือว่ายิวยิตสูนั่นเองนะครับเป็นศิลปะการต่อสู้ท้องถิ่นของชาวบราซิลนะครับหลายคนทราบกันดี มีความโดดเด่นในเรื่องของลักษณะการจับทุ่มแล้วก็การจู่โจมคู่ต่อสู้จากด้านบนนั่นเองนะครับเหมือนเป็นการผสมผสานกันระหว่างยูโดแล้วก็มวยปล้ำนั่นเองครับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับดัดแปลงมาจากหนังสือการ์ตูนนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองที่แต่งโดยดมิทรีโลโกติทิสนั่นเองนะครับและจิมแมคแกรธนะครับแล้วตัวของดมิทรีเองเนี่ยนะครับคราวนี้เขาก็มารับหน้าที่ทั้งกำกับแล้วก็ร่วมเขียนบทภาพยนตร์ด้วยล่ะครับ
และแน่นอนนะครับในส่วนของการถ่ายทำเขาบอกว่าไปถึงสาธารณรัฐไซเปรส แล้ววัดโบราณเนี่ยอยู่เพื่อนบ้านเรานะครับ เมียนมา
อ๋อ
โอ้โห สวยงดงามแน่ หากผู้ชมพร้อมนะครับ เราสองคนพร้อมกับการนำเสนอตัวอย่างเรื่องยิวยิตสุกันนะครับ ในช่วง Movie Guru Focus ครับ
ช่วง Movie Guru Focus
You know what I don't understand? How the hell are you still alive?
Must have been a pretty bad fall. The comet you see in the sky right now passes over the Earth every six years and causes a portal. But when it's open, we get a visitor from a distant galaxy. The poet warrior in the sci-fi sense. The spaceman. He comes here looking for a fight with you, the chosen jiu-jitsu. If he doesn't get it, he stays and he kills everything. That is alien politics five through fifteen. Now you are all the chosen jiu-jitsu fighters. But as long as you die bravely, no one else will have to. He's crazy, like me. There's no honor in killing crazy.
ผู้ชมครับชายครับเข้าสู่ตัวอย่างเรื่องที่สองหนังเรื่องนี้ฮือฮาพอสมควรในโลกของนักวิจารณ์ กับภาพยนตร์แนวดราม่าต้องบอกว่าดราม่าโรแมนติกกับ Happiest Season เป็นเรื่องราวของความรักระหว่างหญิงสาว ทั้งคู่เนี่ยกลับไปเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสกับครอบครัว ทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะมันถึงเวลาแล้วยังที่จะไปเปิดเผย แต่การตัดสินใจในการเปิดเผยความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็นำไปสู่เรื่องราวสนุกสนานเรื่องราวที่ค่อนข้างวุ่นวาย เป็นผลงานของผู้กำกับผู้หญิงที่มีชื่อว่าเคลียร์ดูวอลและหนังเรื่องนี้หลังจากฉายมีกระแสมาว่าอยากให้มีภาค สอง เธอบอกว่าเธอก็อยากทำภาค สอง และมีไอเดียบางอย่างละ
ซึ่งจริงๆแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับเขาก็ตั้งใจว่าจะฉายในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาในบ้านเรานั่นเองนะครับแต่ว่าในเมื่อเกิดการระบาดระลอกใหม่ของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก็เลยเลื่อนฉายออกไปนั่นเองใครที่อยากจะอบอุ่นหัวใจแล้วก็อยากจะรู้ความเป็นไปของคู่รักคู่นี้เนี่ยนะครับต้องลองไปติดตามกันในโรงภาพยนตร์นั่นเองนะครับวันนี้ครับเรามีตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่อง Happiest Season มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้วนะครับในช่วง Movie Guru Focus ของเราครับ
Abby, you and Harper have a perfect relationship.
She is my person, and I really want everyone to know that. I want to marry her. I'm going to ask her dad for his blessing.
Way to stick it to the patriarchy.
Oh, give me forgiveness.
There's something that we should talk about. Do you remember when I came out to my parents? That's not entirely accurate.
My perfect girl. Sloane, she's our super mom. Harper is our powerhouse. And Jane...
I have asked you not to do that. I know, I didn't listen.
Abby, everything okay?
Yeah, there's one tiny thing. Harper isn't out and her parents don't know we're together.
Abby?
So her parents believe their straight daughter brought home her lesbian friend?
They also think that I'm straight.
Have they ever met a lesbian?
Bells ring out on the street.
I see her here and she's so terrified of what everyone thinks.
I can relate being in love with somebody that is too afraid to show the world who they are.
I will tell them everything after the holidays.
Do you know how painful it's been to watch the person that I love hide me?
I
am not hiding you. I am hiding me.
Isn't this the best time of year?
Everybody's story is different. Just because Harper isn't ready, it doesn't mean she doesn't love you. You look great in this coat. Hi.
Are you the ex-boyfriend?
Yes, I am Abby's heterosexual ex-boyfriend, and I have come to get her back.
Enjoy.
Okay, I nailed that, and she is fabulous.
สนับสนุนโดยซานตาเฟ่
เลือกอาวุธและออกไล่ล่ามหาศึกมหึมาระหว่างนักล่ากับอสูรยักษ์จอมพิฆาตปฐมบทภาพยนตร์ฟอร์มใหญ่จากผู้สร้าง Resident Evil มิลาโจโววิช จาพนม Monster Hunter พร้อมออกไล่ล่าวันนี้ในโรงภาพยนตร์
ถ้าคุณมาดูหนังเพราะอยากมาผ่อนคลาย แอบมาระบาย หรือบางทีก็แค่ มาหาเรื่องใกล้เธอ ไม่ว่าเหตุผลของคุณคืออะไร ขอแนะนำ เอส เอฟ Plus บัตรใหม่ ยิ่งดูหนังเยอะ ยิ่ง Plus Reward ได้เยอะ หรือจะ Plus Pro ตามเจน ได้ส่วนลดตามวัยเพิ่มด้วยนะ
สมัครฟรีที่ เอส เอฟ เท่านั้น นาย Plus นะ คุณ Plus ยัง
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Live White Diamond มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Spotlight ของเรานั่นเองนะครับ สัปดาห์นี้เราจะส่อง Spotlight ให้กับภาพยนตร์เรื่อง Wonder Woman หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ กันอีกครั้งนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราแนะนำตัวร้ายหญิงกันไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนเบื้องลึกเบื้องหลังของสัปดาห์นี้ก็จะมาจากตัวร้ายชายกันบ้างนะครับ เขาก็คือ Pedro Pascal นั่นเองนะครับ ผู้มารับบทเป็น Max Lord หรือว่า Maxwell Lord นั่นเอง ตัวละครตัวนี้เนี่ยนะครับมาปรากฏตัวในการ์ตูนค่าย ดี ซี นะครับครั้งแรกใน Justice League นั่นเองเล่มที่หนึ่งเลยนะครับที่วางแผงครั้งแรกในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นั่นเองครับ
ซึ่งตัวเพโดรเขาบอกว่าลักษณะของตัวละคร Max Lord เนี่ยถ้าเป็นแรงบันดาลใจมันก็จะคล้ายๆกับตัวละครของไมเคิลดักลาสในภาพยนตร์เรื่อง Wall Street ที่มีชื่อว่ากอร์ดอนเกโกกอร์ดอนเกโกถ้าเราจำได้พยายามที่จะขายฝันแล้วก็เป็นคนซึ่งละโมบซึ่งวันนี้เราจะมีเพโดรพาสคาลมาพูดคุยในบทบาทของเขาในหนังเรื่องนี้นะครับไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้แล้วนะครับในช่วง Movie Guru Spotlight ครับ ช่วง Movie Guru Spotlight
It's going to be an amazing party. I hope you have something nice to wear.
I have bits and pieces of information, but really I find him to be very much born from this movie's imagination and Patty Jenkins' creation. Hopefully we're not offending the Wonder Woman comic book fans or D C Universe comic book fans by making such a specific choice with Max Lord. A very uh, particular kind of swing, I guess is the best way to put it in terms of how I attack the part. And he is like a, a Gordon Gekko without the polish, I would say. That's how I would describe him.
I've never been one for rules. The answer is always more.
The thing that I love the most about Max Lord is that he's not a fighter, and um, you know, his shirt doesn't come off, he doesn't have good moves or anything like that. Cartoonish fight is happening between me and Chris because I will fight by any means necessary. If I get a hold of your hand, I'll bite it. You know, I'll poke you in the eyes, I'll pull your hair. I just need to get away. I have nothing to prove here.
Well, aren't you resourceful?
Come with me.
No, I don't think so. Remove this woman, please. Permanently. You okay?
I don't know.
คุณผู้ชมครับชายครับเข้าสู่ Movie Guru Spotlight เรื่องที่ สอง ของเรานะครับ Spotlight ของเรายังคงส่องอยู่กับภาพยนตร์แนวแอคชั่นสัตว์ประหลาดกับ Monster Hunter ซึ่งตัวผู้กำกับ Paul ดับเบิลยู เอส Anderson นั้นเขาได้ไอเดียจากการสร้างหนังเรื่องนี้จากเกมที่เขาชอบ
สัปดาห์นี้นะครับนักแสดงสาวที่เป็นภรรยาของผู้กำกับเนี่ยนะครับอย่างมิลาโจโววิชจะมาพูดถึงสไตล์การต่อสู้ในบทบาทของเธอนั่นเองพร้อมกับการทำงานร่วมกับจาพนมหรือว่าโทนี่จาของเรานั่นเองนะครับว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับและทั้งคู่เนี่ยร่วมงานกันได้ดีแค่ไหนมีรายละเอียดมาฝากกันแล้วนะครับในช่วงนี้กับ Movie Guru Spotlight ของเราครับ
My character, because she's from the military, the U S military, it's a, you know, it's a very kind of contained style of fighting. It's about, you know, putting people in a, you know, getting them down on the floor. It's, it's, it's about like fighting in tight places, um, where Tony's is much more of like flourishing. He's like a butterfly doing these amazing kicks and these beautiful martial arts. And it's funny because my character is more about like just like catching him and pulling him down to the ground and like <laughs> getting him down. Um, so it's, it's actually really great because our styles are so different, but I think that makes the fight sequences so much more powerful because it's like this clash between two completely different cultures and, uh, two completely different styles. What was really wonderful about working with Tony was that he is just a really sweet guy and really fun and very like he's a he's a person that connects. And so our chemistry off screen was as great as it was on screen. And I think it's because he's such a wonderful person, like such a great human, that we were able to have this great chemistry on screen, because that was just like what, you know, that was just our relationship. We were buddies. I mean, we had so much fun together.
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Live White Diamond
คุณผู้ชมครับชายครับ น่าเสียดายมากครับ หมดเวลาแล้วครับสำหรับรายการ Movie Guru ของเราในวันนี้นะครับ วันนี้ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะครับ Cat First Class Lounge นะครับ ในโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ World Cinema ในศูนย์การค้า Central World ครับ
และขอขอบคุณเสื้อผ้าของพี่เฮนรี่และชายด้วยนะครับ จาก Beverly Hills Polo Club นั่นเอง และที่ขาดไม่ได้ครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านครับ ที่ติดตามชมรายการ Movie Guru ของเราครับ
ท่านใดที่อยากจะเข้ามาทักทายเราสองคนนะครับ สามารถเข้าไปใน Facebook อย่างเป็นทางการของเราได้ นั่นคือ Movie Guru ที วี Show ท่านใดที่พลาดการชมสามารถเข้าไปใน YouTube Channel อย่างเป็นทางการของเรา อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วแชร์ให้เพื่อนๆด้วยกับ Movie Guru ที วี Show ครับ
วันนี้หมดเวลาของเราสองคนและรายการ Movie Guru กันแล้วนะครับ อย่าลืมกลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกคืนวันเสาร์ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ